สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สวัสดีครับ
ATHCHANNEL นะครับผมกับพบกันอีกครั้งงาน reaction ครับ วันนี้เราหายกันเป็นนานเลยนะครับผมกับคิมคอปแล้วก็ดุลบาร์ครับผมก็วันนี้กลับมานะครับผมเพราะเห็นมีคอนเทนต์หนึ่งเป็นของป้าตือนะครับผมแล้วก็น่ารักมากๆ แล้วก็ออกมา สี่ คนเลยพร้อมกันนะครับผมเป็นคอนเทนต์น่ารักน่ารักของในช่อง Tueslove ของป้าตือนะครับผม
อือหือ
เราไปดูกันนะครับผมว่าวันนี้เขาจะมา talk แล้วก็เป็น Tuestalk เรื่องอะไรกันกับแขกรับเชิญสี่คนนะครับคิดว่าน่าจะเป็นเกมน่ารักน่ารักแหละมีป้าตือด้วยแล้วก็มีพี่อ่องด้วย
ใช่น่าจะตลกแหละ
น่าจะตลก
อืม
โอเคครับอาจจะไปดูกันนะครับก่อนอื่นขอบคุณทาง Tueslove นะครับผมที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับ
ครับ
ไปดูเลยครับ
ที่สุดในนี้
โอ้อันนี้ไม่น่าจะมีในสี่คน
ใครสวยที่สุดในนี้
ใครสวยที่สุด
โอ้อันนี้ไม่น่าจะมีในสี่คนน่าจะเป็นน้องลูกเตอนะ
น้องลูกตือ
ผมชอบตอนที่เขาสะดุ้งแบบอุ้ยอย่างเงี้ย
ทำอะไรอยู่อะ
ฮะ ผัก meeting
ถ่าย meeting
ทำไมไม่ลองความรักของเราสองคนบ้างอะฮะ
หายไปหายไป ดุนดุนดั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 นดุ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 น
วันนี้เราก็มา talk กันเล่นๆเนาะ
ใช่เนี่ยอ๋องกับป้าตือตื่นเต้นมากเราจะรับบทเป็นผู้หญิงเรียบร้อยเพราะว่าอยู่กับผู้ชายหน้าตาดี
แต่เรามีตังค์ที่พร้อมจะมาซื้อ
เราพร้อมจะมาเปย์ของที่คุณผู้ชายชอบของที่
พร้อมเปย์จ้ะ
พอ
คุณผู้ชายเอามาขาย
พูดว่าเราพร้อมที่จะมาซื้อพอ
ค่ะเขาจะรู้กำพืชพวกเรา เห็นอะไรคะ
ใช่ใช่
เอาล่ะวันนี้ต้อนรับด้วยนะคะสี่หนุ่มหล่อของเราวันนี้นะจ๊ะน้อง Kimmon คอปเตอร์บาร์แล้วก็น้องดุลจ้า
ใส่มาคนละสีเลยอ่ะ
น่ารักนะ
น้องลูกอ่องฝั่งมือคือน้องลูกตือไหนลองเรียกสิ
ตอนนี้เขากำลังแบบดูอ่านบท Gen Y สองกันอยู่นะเวิร์กช็อปอยู่
ป้าป้า
ปะ
น้องลูกตือ
ตอนเขามองน้องลูกตืออ่ะไม่ได้เขามองน้องลูกอ่องนะ
ไม่อยากจะพูดพูดกับพี่ดุลดีกว่า
เอ้ยเอ้ย
นั่นคือ
ดุนดุนดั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 นดุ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 นดันหายไปหายไป
วุ่นวายมาก
ครับผมก็คิดถึงน้องลูกเตยมากๆเลยครับ
โอ้
ดูสิได้เอ็นดู
อ้อน
บาร์ละบาร์คิดถึงน้องลูกอ่องไหม
โอ้ยคิดถึงน้องลูกอ่องมากเหมือนกันครับ
พี่ชอบผมบาสประมาณเนี้ย
ป้าอย่ายุ่ง
โอเค
เออ
ลูกตือต้องทำงานลูกตือหยิบขึ้นมาค่ะ วันนี้นะจ๊ะเราจะให้ทุกคนอัปเดตชีวิตกันหน่อยพี่คิมมอน
ครับผม ที่หายไปเนี่ยก็หายไปทำบ้าน
น้องลูกตือกำลังทำบ้านด้วยกันอยู่หรอ
อ๋อไม่ครับไม่บอกว่าอยู่กับน้องลูกตือคิมคงไม่ต้องสร้างบ้านเพราะว่าเดี๋ยวจะไปอยู่ด้วย
เดี๋ยวจะไปอยู่ด้วย
หอแต๋วแตกเลยนะของเราอะ
น้องคอปเตอร์ล่ะ
เรียนออนไลน์เกี่ยวกับของ Music Production
เกิดจะต้องแต่งเพลงบอกรักน้องลูกตืออยากให้ชื่อเพลงว่าอะไรจ๊ะ
เรียนออนไลน์
ตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้ว
ตายแล้ว
ไม่ใช่
ใช่
โอ้ยเวียนหัว
ตายแล้วเป็นคำสุดท้าย
หัว แต่ต้องตัดแบบใส่เอฟเฟกต์เยอะอะ
ครับผมเล่นกีตาร์แล้วก็เดี๋ยวจะทำวงร็อกครับ
เขาบอกเขาอยากทำเพลงแนวเอาเธอมาหนีบอ่ะเอาเธอมาหนีบอ่ะ
เอาเธอมาหนีบ
เอาเธอหายไปหายไป ดูล่ะดูน
ครับช่วงนี้ก็นั่งนั่งนอนนอนครับ
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่มีอะไรทำ
ถ้าไม่มีอะไรทำก็ทำใจไม่ให้รักตือ
น้องตอบว่าก็ไม่เคยลา
เพื่อนจ๋า เพื่อนจ๋า ตอนนี้เรามาทำกิจกรรมเพื่อให้หายคิดถึงกันดีกว่าว่าเราจะทำอะไร
ได้ เราจะให้เขาเล่นเกมกันนะจ๊ะเพื่อพิสูจน์ว่าสี่คนนี้เนี่ยเขามีความสนิทสนมกลมเกลียวกันมากขนาดไหนกติกาเป็นแบบนี้นะจ๊ะเด็กๆน้องลูกอ่องกับน้องลูกตือจะผัดกันถามได้ยินคำถามปุ๊บให้ชูป้ายขึ้นมาเลยว่าคิดว่าใครควรจะเป็นคำตอบของคำถามเหล่านี้
นะคะ ใครสวยที่สุดในนี้
โอ้อันนี้ไม่น่าจะมีในสี่คนน่าจะเป็นน้องลูกเตยนะครับ
ใครกินเยอะที่สุดกินได้เรื่อยๆกินไม่หยุดอาดุลตอบมาจ้า
เป้
ใช่เหรอดุลเหรอ
คอปเตอร์เล่าสีดุลกินเยอะขนาดไหน
เวลาทุกครั้งที่แบบว่าดุลถ่ายซีนของตัวเองเสร็จแล้วมีการพักเกิดขึ้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตอนพักตอนเที่ยงหรือตอนเช้าอ่ะผมจะเห็นดุลไปหาอะไรหยิบกินตลอด
เอาง่ายๆเขาส่งมาห้าอย่างกินมาสี่อย่าง
หายไป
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 เขาคงจะกินข้าวกล่องกันหนึ่งกล่องเนี้ย
จ้ะ
ดุลก็จะหยิบมาสามกล่องตอนแรกก็นึกว่าแบบกินแค่แบบกับอะไรเงี้ยคือกินหมดเลยทั้งข้าวทั้งกับครับ
โอ้โห
อยากกินไหมจ๊ะ
เล่นกล้ามเหรอ
ไม่ต้องรักษาน้ำใจ
กำลังโตกำลังโต
อ้าวไม่พูดฉันหัวเราะแปลว่าตอบตกลง ข้อที่สองนะคะ
ลูกตือจ้ะ
ใครเป็นคนขี้แกล้งที่สุดคะ
ยกจ้ะ
ยกจ้ะ
คุณ Kimmon นะ
อุ๊ย
น่าจะใช่
สาม
คอปเตอร์เหรอ
เอาเหรอ
เวลาอยู่ในกองเงี้ย
เอาบา
บาส
สาเงี้ยมันก็จะแบบกระชับลูกก้นนิดนึงบาสเห็นไหมนะก็จะ
ชอบจับก้นคนอื่น
ลูกตือ
คิดว่าเขาอาจจะเป็นรูดการ์ดตอกเสาเข็มตอกเสาเข็ม
ลูกกาสเสาเข็ม
ลูกตืออย่าใช้ใส่ตัวเองมาบอกคนอื่น คอปเตอร์ยังไงตีแกล้งอะไรคอปเตอร์บ้าง
อย่างคือแบบว่าจะเป็นเด็กที่แสบที่สุดคนอื่นเขาอยากจะพักกันนอนอะไรเงี้ยไม่มีเขาจะไม่ได้พักคือจะเข้าไปก่อกวนเขาอย่างนอนอยู่เงี้ยอ่ะมาถ่ายรูปแล้วมาแบบมาทัชมาจับมาจักจี้แล้วอะไรเงี้ย
ผมชอบตอนที่เขาสะดุ้งแบบเฮ้ยอย่างเงี้ย อ๋อถ้าสมมติหลับอยู่ผมก็จะแบบจมูกที่มาอะไรอย่างเงี้ย
ตื่นมาแบบบาส
เพื่อนจ๋า เพื่อนจ๋า
คำถามต่อไปจ้ะใครที่เครื่อง error มากที่สุดครับ
มันจะเป็นดุลนะ
ดุล
สามคนนี้ตอบว่าดุลหมดเลย
ภายนอกดูเท่เลยแต่พอเริ่มพูดปุ๊บจังหวะทุกคนจะแบบผ่านแบบ
งง
เขาเรียกว่าจังหวะนรกอะเขาเรียกว่าจังหวะนรกอะ มันจะแบบมันจะเบรกทุกอย่างนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
หายไปหายไป
แล้วก็กลายเป็นคนที่น่าสงสารที่สุดอีกครั้ง
โทษนะคะในทางเพื่อนอย่าหันมา
อ๋อโอเคจังหวะนรกอะจังหวะนรกอะ
เราคือสวรรค์นะคะ
สวรรค์อะไรคะสวรรคโลกสวรรคโลก เครื่องรางสวรรคโลก
มอนทำไมทำไมเขาต้อง error เออรัก
เออทำไมอ่ะ
ไม่ได้บาสอยู่หลังบ้านนะพูดเก่งมากแต่พอขึ้นเวทีเขาจะเหมือน error เลยเขาจะพูดน้อยงงงๆอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเราไง on stage ปั๊บเนี่ยเราก็จะพูดอะไรไม่เป็นเลยเราเราอยู่ต่อหน้ากล้องเราไม่กล้า
เข้าข้างบาส
พูดไม่เป็นแล้วก็พูดน้อยก็สคริปต์ผิดหมด เลยเราก็พูดอะไรกันไม่ได้ก็งง
ปวดเรื่องตัวเอง
แล้วก็แบบว่าอายอายไม่อยู่กับกล้องไม่กล้าพูดอะไรเลย
แล้ววันนี้หมดเวลาแล้วขอลาไปก่อน คำถามต่อไปใครอ่อนไหวมากที่สุดครับยกครับ
ไอ้บ้าเหรอ
สามต่อหนึ่งฉันค้นพบอย่างหนึ่ง
ว่า
พี่ดูเนี่ย error จริงๆ error จริง
สอนคนอื่นเลย
หรือถ้าพูดตรงๆคือช้าไปจังหวะหนึ่ง
ๆเป็นคนไม่ชอบย่ำยีเพื่อนแต่ชอบย่ำยี
ตัวเอง
ยังมีแรงไหมพูดสิ
ผลประโยชน์ตัวเองต้องพูด
ปกติเห็นว่าวินวินแต่อันนี้เห็นป้าวินอยู่คนเดียวเลยอ่ะ ทำไมดุลถึงคิดว่าเป็น Kimmon ที่เป็นคนอ่อนไหวที่สุด
ผมดูจากรูปเลยฮะชอบท่าโพสผมรู้สึกว่ามันสื่อถึงความอ่อนไหว
รูปนี้แหละบาคิดว่าตัวเองอ่อนไหวจริงเปล่า
อ่อนไหวครับผม
เพราะว่าอะไรครับ
ผมรู้สึกว่าผมเข้าใจในความรู้สึกของหลาย ๆ ความรู้สึกที่ผมเคยเจอมา
sensitive อย่างเงี้ยเนาะ
โอ้ sensitive มาก
บาสบาสกินข้าวหรือยัง
ก็อยากกินข้าวมันไก่แต่เขาใส่ถั่วงอก
ทำไมถึงไม่จิ้มน้ำจิ้มอ่ะ
ไม่เอาถั่วงอกอะ
ถ้ากรณีกินข้าวมันไก่แล้วอ่อนไหวขนาดนี้กินโจ๊กค่ะกินโจ๊ก
กินโจ๊ก
สี่คนนี้ฉันได้ข่าวมาว่า ดี เอ็ม เนี่ยแตกเพราะว่าชอบมี ดี เอ็ม ลับ
อุ้ย
ใครคือ ดี เอ็ม ลับดีกว่ามากที่สุด
หนึ่งสองสามอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
บาสตอบใครอ่ะ
ออกเป็นบาสกับดุลเพราะว่าดุลกับบาสเขาอาจจะมี ดี เอ็ม รับกันเองก็ได้นะ คุณอายุเท่ากันคุณก็เลยคุยกันบ่อยจริงเปล่า
คุณคุณ ดี เอ็ม ส่งภาพลับให้กันจริงหรือเปล่า
ปาระเบิดใส่กันเหรอ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
หายไปหายไป
ใคร โรแมนติกที่สุดค่ะหนึ่งสองยกครับ
ดุลเหรอ
ดุลคอปเตอร์เลือกบาสสุด Kimmon เลือกตัวเอง
ผมดูหลงตัวเองจังเลย
คิมอนเลือกตัวเอง
ความเซอร์ไพรส์ชอบทำอะไรแบบนี้ครับ
อ่ะยกตัวอย่างการโรแมนติกกับพี่อ๋องซิเธอถาม
ทุกคนเลือกตัวเองเหรอปะเนี่ย
พี่อ๋องครับ ทำอะไรอยู่อ่ะ
ถามจริง
จริงเหรอครับ
ฮะ
ทำไมไม่ลองขัดความรักของเราสองคนบ้างนะฮะ
หายไปหายไป
เกิดอะไรขึ้นตอนนี้
ใคร
ที่น้อยใจมากที่สุด
หนึ่งสองสามตอบค่ะ
ยากจริง
Kimmon เหรอ อายุเยอะสุดคิดหายใจ
ทำไมถึงตอบว่า Kimmon ล่ะ
คิดน้อยใจเยอะอ่ะแบบเอ้ยวันนี้หน้าบวมน้อยใจแล้วแบบ หน้าบวมจะไม่มั่นใจเลยอะไรเงี้ย
จูนอ่ะ
ตายแล้วน้องตือถามผมผมจะตอบยังไงเนี่ย
ถ้าพูดอะไรไม่ได้ก็บอกหายไป
หายไป
หายไป
นอกจากวันนี้นะคะบอกเลยนะคะว่าหนุ่มๆนะคะ จะมาวัดความรู้สึกวัดใจกันแล้วนะคะว่าหนุ่มๆจะมีอะไรมาอัปเดตพวกเราอีก
คร่าวๆว่ามีโปรเจกต์ใช่ไหมเป็นซีรีส์เจ็ดเรื่องเจ็ดรสเจ็ดความรู้สึกจาก Star Hunter New Gen เป็นโปรเจกต์อะไรยังไงใครตอบดี
คือให้เรานะครับชื่อ Star Hunter Entertainment นะครับผมก็ปีนี้เขาก็จัดเป็นโปรเจกต์สร้างซีรีส์เจ็ดเรื่องนะครับผมซึ่งให้คอนเซปต์ว่าเป็น เจ็ด เรื่อง เจ็ดรส เจ็ด ความรู้สึกน้องๆทุกคนนะครับเป็นนักแสดงนำในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องนะครับผมซึ่งก็เปิดตัวไปแล้วแหละนะครับผมตอนที่แบบแถลงข่าวไปก็ได้รับแบบโอ้กระแสดีมากนะครับติดคงติดเทรนกันเลยนะครับผม
เรื่องแรกเป็นเรื่องอะไรจ๊ะ
Gen Y The Series ครับ ก็จะเป็นเรื่องแรกที่เขาเรียกว่า
part สอง
ที่เป็นเรื่องชูโรงของเราก็คือนักแสดงจากค่าย Star Hunter ทุกคนเนี่ยก็พร้อมจะมาแบบส่งมอบความสุข วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมที่ช่อง สาม ครับผมแล้วก็แอปพลิเคชัน iqiyi ครับ
อย่าลืมนะคะติดตามชมได้ที่ช่อง สามนะคะ แล้วเรื่องที่สอง
คือเป็นซีรีส์คู่ชื่อเรื่องว่าอาการจะรักหรือว่า My Lucky Cat
My Lucky Cat
ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยพิเศษสุดๆเพราะว่าเขาแต่งมาจากชีวิตจริงของผมกับบาส
ดุลกับบาสจ้า
หายไป
หายไป
เพราะเขาแต่งนิยายอ่ะได้ character ของคน character กันเขียน
อิงมา
อิงมาอิงมาจากชีวิตจริงกลุ่มนักธุรกิจ
นักธุรกิจกับศิลปินครับผม
ธุรกิจกับศิลปิน
ความชอบที่คล้ายกันอะไรที่เหมือนกันเนี่ยมันจะอยู่ด้วยกันได้ไหม
จะไม่เห็นโลโก้มันนะซีรีส์เลย
ซึ่งก็คือหายไป
หายไป
เรื่องก็จะมีทั้งรักวุ่นวายในรถแซ่บมี My Mate Match นะครับผมมี
อาคาเด็ก
แล้วก็มี สามสิบ วัน
ที่เธอ
ฉันจะมีเธอครับผม
ไปแล้ว
ไม่ใช่
อย่าลืมติดตามนะ เพราะว่าเจ็ดเรื่องนี่คือแบบเป็นโปรเจกต์ใหญ่ของปีนี้เลยนะเธอ
นะครับเอาล่ะเพื่อให้ทุกคนเห็นภาพว่ามันน่าติดตามขนาดไหน ไปดูตัวอย่างกันครับ ว้าว
ยังนะยังนี่ Gen Y
Gen Y Gen Y
นี่ภาคสองนะ
ขาสั้นเต็มไปหมดเลย
อ่า
นี่ก็เป็น
วุ่นวายในรถแซ่บ
เรื่องราวของแบบว่าครอบครัวเนาะ
นี่ My Mate Match ก็จะ on แล้ว
react อยู่
เฮ้ยโหเซ็กซี่อะ
ใครอะ
อาการจะรัก
ดุนดุนดุน
หายไปมีบอกบทอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
นี่อาคาเด็กเป็นซีรีส์แฟนตาซี
เด็ก
นี่น้องโยชิ
แฟนตาซี
รถจ้ะแม่
นี่เฟื่องนครอันนี้ก็จะเป็นโปรเจกต์ที่เราจะ cast ใหม่กัน
เรื่องละครเนาะยังไม่มีนักแสดงเนาะ
ครับผมจะ casting ใหม่หมดเลย
casting ใหม่
โอ้ยเรื่องอะไรเรื่องอะไร
เนี่ยแคนดี้ที่บอก
แจ็คไมแคนดี้
เราไปสมัคร Casting ด้วยได้ป่ะ
รับบทอะไรอ่ะหายไป
ผมชอบอันนี้มากเลย
ซีซั่นสองนะเนี่ย
อ่าอันนี้ผมกับพี่ในห้อง
มาแล้ว
ตรงบิ๊กตรงบิ๊ก
นี่
นี่บอกโลกให้รู้
รักมึง
อันนี้นะ เข้าสักที
รอลืมแล้วว่า
ซีรีส์เจ็ดเรื่องเจ็ดรสชาตินั่นเองนะครับ
อาชมากนะคะบอกเลยนะคะว่าต้องรอชมนะคะ เป็นโปรเจกต์ใหญ่แล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่ต้องดูในปีนี้เลยนะคะ
นอกจากผลงานน้องๆนะครับ ยังมีผลิตภัณฑ์มาฝากด้วยที่น้องๆพรีเซนเตอร์ใช่ไหมคะ
แล้วคุณมาดันแซ่บเพิ่งปิดกล้องไป Gen Y เพิ่งเวิร์กช็อปอยู่ แล้วมากันที่ถ่ายอยู่ Close Friend ก็เพิ่งประกาศจะทำซีซั่นสอง เพื่อนนครเพื่อนนิยายมา
ต้องมี cast เพิ่ม
อะไรเอ่ยเล่ามา
อ่า First Care Matte Spray เนี่ยอ่าเขาก็มีคอนเซปต์ว่าสะอาดปลอดภัยมั่นใจไร้สิวนะครับ ซึ่งก็จะมีแบบว่า สี่ สไตล์ สี่ สีนะครับผมซึ่งจะเป็นสเปรย์ที่เอาไว้ช่วยลดแบคทีเรีย ลดปัญหาสิวเวลาใส่แมสมันจะมีสิวนะครับช่วยความสดชื่นด้วยเพราะว่ามันหอมมาก
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับมันได้รางวัลนะครับผม International Innovative นะครับผมปี สองพันสิบแปด ครับ
มีสีเขียวนะคะ
สีเหลือง
ชมพูและสีน้ำเงินนะคะปกตินะคะ ราคาชิ้นละ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทนะคะ สั่ง สี่ ชิ้นปั๊บราคา สามร้อยเก้าสิบ บาท ถูกป่ะสั่งซื้อได้ที่ไหนอ่ะ
ง่ายๆครับง่ายใน Facebook นะครับผมของ First Care by a c n o นะครับผมหรือว่า add Line ครับผม at เอฟ ซี แปดแปดแปด เอฟ ซี ก็คือ First Care นะครับผมแปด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 สี่ตัวนะครับผม
ต้องการจะสั่งซื้อนะคะสแกน คิว อาร์ code ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ
หนึ่งแพ็คสี่สีจะเหลือ สามร้อยเก้าสิบ บาท
ค่ะ
หยิบหน้ากากขึ้นมาปุ๊บหยิบสเปรย์ขึ้นมาฉีด
อ๋อเขาต้องฉีดด้านใน
ฉีดด้านใน
เพราะว่ามันยับยั้งแบคทีเรียด้วยครับผม
คอปเตอร์จ๋าสามารถตามเรียนเพิ่มเติมข่าวสารทั้งหมดได้ที่ไหนบ้างจ๊ะ
ครับผมก็ทาง Facebook นะครับผม First Care by a c n o นะครับผมหรือว่า Instagram at first care underscore maskne spray นะครับหรือว่า Twitter
เยอะไปหมดเลย มาให้คนใส่หน้ากาก
First Care underscore
พูดเลยก็เหม็นปาก
และใครที่แบบว่าอยากถ่ายรูปพวกเราดูนะครับก็ติด
ที่ว่า ปัญหาง่ายคือ เปลี่ยนหน้ากากบ่อยๆ
First Care Maskne Spray นะครับผมหรือว่า
ไม่แต่มันคือมัน กลิ่นจากปากเรา
First Care Spray แมสหรือว่า hashtag Star Hunter X
หรือห้ามพูด
ห้ามพูดอะ
a c n o มาให้พวกเราดูด้วยนะครับ
โอ้โหเก่งมาก เป็นความห่วงใยที่พี่ๆทั้งสี่คนห่วงใยอ่ะ
ใช่ห่วงใยแล้วก็เอามาแนะนำให้เรารู้จักกันนะครับยังไงอย่าลืมไปหาซื้อได้เลยนะจ๊ะ มีโปรโมชั่นมาฝากกันด้วยวันนี้นะครับยังไงวันนี้เนี่ยขอบคุณทั้ง สี่ คนด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
คือไฟข้างหลังนี่คือเปิดเอาเป็น prop นะ
อย่าลืมไปที่ผลิตภัณฑ์ของ
รายการนั้นจะเป็นอย่างเงี้ยเอาไฟมาตั้งเป็น prop
หาน้องๆด้วยละกันนะไม่อย่าลืมครับ กดไลค์ กด subscribe กดแชร์กันด้วยกับช่องตือเลิฟจ้า วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับหายไป
ไป
ครับอันนี้คิมหน้าบวมปะ
ไม่ครับ Kimmon ทำไมถึงคิดว่าหน้าบวมล่ะ
เวลาพี่แบบว่าอยู่กับต่อหน้าคนน่ารักอะหัวใจมันชอบความโตก็กลัวหน้า
เมื่อไหร่พี่ๆทั้งหมดจะมาจิ้นเราอ่ะ
พี่ส้มเหรอพี่ส้มเหรอ
จิ้น
กินส้มมันไปแพ็คเป็นอาหารเหนือเป็นแหนม
อยากเห็นแหนมพี่ Kimmon เลยอ่ะ
ข่าวดีนะคะ ใครต้องการที่จะมา casting นะคะ คุณคะสู้ดิฉันไม่ได้ค่ะ ดิฉันสายวายค่ะ วายวอด
ไววอ
First Care Maskne Spray สเปรย์ฉีดหน้ากาก
สะอาด
ปลอดภัยมั่นใจ
ไร้สิว
อ๋อง
มันดูเป็นวงกลมไหมเนี่ยตอนนี้
หายไป หายไป
โอ้ย อีคนตัดเขาไม่ปวดหัว
มันแบบมีทั้ง movement วุบไปวุบมาแบบเออ
ไม่เกรงใจคนแก่ดูปวดหัว ตัดปั๊บตัดปั๊บตัดปั๊บอยู่เลยนะ
หายไป
ฮ่า อยู่เลย อ่าโอเคก็คือคอนเทนต์หลักๆคือมาให้รู้จักน้องๆมากขึ้นแล้วก็คือมาโปรโมทซีรีส์ของ
อืม
Star Hunter ที่จะตามมาในอนาคต
จังหวะรอซีรีส์มาก็เอามาให้ดูหายคิดถึง
ใช่พร้อมกับโฆษณา product ใหม่นะครับของ
อืม
Adnoc First Care ไปฉีดสเปรย์อ่าเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวคิดว่าคนได้เดี๋ยวเดี๋ยวคนได้ testing มาลองใช้ดู
อืม
<laughs> ว่าเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็แล้วก็เราถ้าจะเห็นก็คือว่ามันมีอันที่เราไม่รู้นะเราเพิ่งเห็นว่าจริงๆแล้ว Kimmon เป็นคนขี้น้อยใจแต่พอจะเดาได้ว่า Kimmon เป็นคนขี้น้อยใจอะไรเงี้ยอีกอันหนึ่งคือบาสเป็นคนชอบแกล้งคนอื่น
อืม เออตอนแรกคิดว่าน่าจะเป็นคนถูกถูกแกล้ง
เออเนาะ
กับกลายว่าเป็นคนไปแกล้งเขา
แต่แต่แต่เขาก็เป็นคนตัวแสบอยู่แล้วเขาก็ค่อนข้างเขาแบบเขาค่อนข้างจะมีความแบบว่าชอบขี้เล่นอยู่อะไรเงี้ยของบาสอ่ะก็เออเขาไปแกล้งคนอื่นอะไรเงี้ยชอบคนที่แบบว่าไปรูดคนอื่น
อืม รูดบัตรรูดบัตร
กับเขาคนอื่นแบบว่าไม่ได้นอน
ชอบไปแกล้งถ่ายรูป แต่พี่ว่าพอตัดผมสั้นแบบเนี้ยพี่ว่าน่ารักมากกว่าผมยาวๆอ่ะเออ
น่ารัก ใช่ ใช่ผมผมผมสั้นๆอย่างเงี้ยน่ารักดีน่าใสขึ้นมาเลยเนาะแล้วก็เดี๋ยวรอดูว่า Gen Y จะเป็นแบบยังไงเพราะว่าเดี๋ยวจะมีพี่ธนูเขาเพิ่งคู่กันหนีสองคน
แต่เดี๋ยวก่อนนะตอนนี้ที่เราดูกันอยู่ก็คือตุลาใช่ไหมกลางเดือนแล้วก็อีกประมาณสองเดือน
อืม อืมยี่สิบเอ็ดธันวา
โอเคฉลองปีใหม่ก็ได้ดูพอดี
ใช่ อี พี หนึ่งโอ้โห อี พี หนึ่งก็เกือบคริสต์มาสเลยเนาะ
ใช่
ใช่คือแบบนั่นเลยอ่ะอืมอืมอืมแล้วทีแต่ Close Friend สองอ่ะน่าดูเพราะว่าเอากลับมาหลายๆเรื่องเลยทำซีซั่นสอง
คนหนึ่งเป็นดาราคนหนึ่งเป็นทำร้านกาแฟอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วก็ของไอของของอะไร Little Cat สักอย่างหนึ่งของ ของดุนบาเออ
My Lucky Cat อืม
Lucky Cat อ่ะนั่นก็น่าดูอ่ะนั่นก็น่าดู
ชื่ออะดูน่ารักมากเลยนะแต่รูปโปสเตอร์คือแบบเออ
ใช่ ไม่ไม่ตอนตอนไม่โปสเตอร์อ่ะคือเขาไปเอามาจากโปสเตอร์ที่ถ่ายแบบที่จีนคือโปสเตอร์ยังไม่ได้ถ่ายคือเหมือนกับเอาภาพมา
อืม แต่เขามาเป็น mock up
ประกอบ mock up เฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งงงแบบ My Lucky Cat แต่แบบอืม
ใช่ใช่ใช่แต่เหมือนกับว่าคนแต่งนิยายได้ยินว่าเหมือนกับว่ามีภาพเขาสองคนในหัวแล้วก็แต่งออกมา
อืม
แล้วก็มีมันมีเฟื่องนครเฟื่องนครเพิ่งได้มาอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเหมือนกับว่าแพไม่ใช่เฟื่องนครมันเป็นบทยังไงนะไม่รู้เป็นแบบพีเรียดหรือเปล่า
อืม
เพราะเดี๋ยวนี้เขาก็จะทำแบบพวก วาย พีเรียดกันหลายหลายหลายเจ้ายังทำกันอยู่
มีหลายรสชาติไงพยายามจะหาองค์ประกอบใหม่ๆอืม
ความแตกต่างเนาะ โอเคครับเดี๋ยวเราติดตามกันนะครับผมแล้ววันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับที่มาติดตามกันฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับติดตามที่สี่ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook เอาไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย
ค่ะ